สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมาแนะนำตัว Plugin MSocial สำหรับการเพิ่มปุ่มแชร์ไปยังโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ ไลน์ นั่นเอง โดยก่อนอื่นเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับตัว MSocial ก่อนนะครับ MSocial เนี่ยเป็น Plugin ตัวหนึ่งบนระบบ Joomla นะครับ ที่จะช่วยในส่วนของการเพิ่มปุ่มแชร์เนื้อหาของเราเนี่ยบนเว็บไซต์เนี่ยไปยัง Platform โซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ ไลน์ ทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับ หรือว่าเนื้อหาของเราเนี่ยถูกแชร์ไปยัง Platform โซเชียลต่างๆ นั่นเอง โดยความสามารถของ MSocial นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแชร์ ยังมีในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของฝั่งผู้พัฒนาด้วยนะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ด้วยนั่นเอง ในส่วนของการดาวน์โหลด Plugin MSocial มาใช้งานนะครับ ผู้ชมเนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่เว็บไซต์ mindphp dot com จากนั้นค้นหาตัว MSocial เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย หรือจะกดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะโหลดตรงด้านล่างตรงนี้ คลิกเข้ามาแล้วครับแล้วกดดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นรอนับถอยหลังสักครู่นะครับ ซึ่งในส่วนของ Plugin MSocial นั้นเนี่ยก็มีขั้นตอนนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งเนี่ยที่ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันเป็น step by step ไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นพอขึ้นดาวน์โหลดแล้วเราก็กดโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมโหลดไว้แล้วนะฮะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นวิธีการติดตั้งตัว MSocial ลงบนระบบ Joomla ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของ Joomla กันเลยครับ นี่คือหน้าเว็บไซต์เบื้องต้นบนระบบ Joomla ของผมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเข้ามาดูบทความที่ผมมีไว้ก่อนดีกว่าว่าตัวบทความเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวบทความจะเห็นได้ว่าก็มีเนื้อหาใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นตัววิดีโอ ซึ่งตัว Plugin M Video นี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ Mindphp ของเรานะครับ สามารถรับชมได้ที่ช่อง Mindphp Videoman นะครับ มีเนื้อหาตรงส่วนนี้อยู่ด้วยเช่นกัน อ่ะ โอเค ตรงหน้าบทความเราก็มีแค่ตัวอักษรแล้วก็ตัววิดีโอจาก Plugin M Video ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่เราลง Plugin MSocial เข้าไป จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเอง วิธีการติดตั้งตัว MSocial นะครับ ก็จะเหมือนการติดตั้ง Plugin อื่นๆ บนระบบ Joomla เลย ให้เรามาที่ส่วนเสริมทางด้านบน จากนั้นเลือกการจัดการ แล้วก็เลือกติดตั้ง และให้เราทำการวางนะครับ หรืออัปโหลดไฟล์ตัว MSocial ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาได้เลย เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งตัว Plugin MSocial ต่อมาเราต้องมาเปิดใช้งานก่อนนะครับ โดยตรงส่วนนี้ให้ไปที่ ส่วนเสริม Plugin จากนั้นเราจะเห็นตัว MSocial นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะ search ก็ได้นะครับว่า MSocial ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของหน้าการตั้งค่า เราเปิดใช้งานก่อนเลยนะครับ แล้วกดบันทึกหนึ่งที จากนั้นเรามาดูความเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับ ว่าตรงบทความของเราเนี่ย หลังจากที่มีการติดตั้ง Plugin MSocial เข้าไปแล้วเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะเห็นได้ว่ามีปุ่มแชร์นะครับของเอ่อ Facebook และ Tweet ขึ้นมานะครับ รวมถึงปุ่มถูกใจของ Facebook ด้วย ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์หนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะเพิ่มเติมลงไปในเว็บไซต์เราได้นั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่า MSocial กันดีกว่า ตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีการตั้งค่าเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นการแสดงปุ่มแชร์ Facebook Twitter ไลน์ นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ตามชื่อเลยนะครับ เราสามารถที่จะเปิดหรือปิดบางแพลตฟอร์มได้นั่นเองนะครับ ตัว Facebook App ไอ ดี นะครับ คืออะไร Facebook App ไอ ดี เนี่ยเป็นเหมือนการเชื่อมต่อในส่วนของ Developer นะครับ ที่ว่าจะเชื่อมต่อตัวแอป Facebook เนี่ยเข้ากับตัว MSocial ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยหากเป็น Developer ที่มีตัว Facebook App ไอ ดี เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใส่ใน Plugin ของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตามชื่อเลยนะครับ แสดงปุ่ม Like Facebook ก็คือปุ่มถูกใจนั่นแหละนะครับ แล้วก็รูปภาพเริ่มต้นสำหรับการแชร์นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ย ให้ผมยกตัวอย่างก็คือสมมุติว่าเรามีเนื้อหาบทความนะครับ ที่เป็น คนละหมวดหมู่กันเลยนะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย แต่เราต้องการที่จะให้ผู้ใช้งานเนี่ยแชร์ไปและเป็นรูปรูปเดียวกันนะครับ ในความหมายก็คือเราสามารถที่จะกำหนดรูปภาพสำหรับการแชร์ไปยังบน Platform ต่างๆ ได้นั่นเอง แสดงยอดรวมการแชร์ก็จะเป็นการแสดงยอดรวมที่ว่ามีคนแชร์คอนเทนต์ของเรานะครับ ตำแหน่งที่แชร์นะครับ ซ้ายขวาตรงส่วนนี้เนี่ยในส่วนของตัวหัวเมื่อสักครู่ที่ผมเปิดให้ดูจะอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปด้านซ้ายก็จะไปทางด้านซ้ายนั่นเอง รูปแบบการแชร์นะครับ ปุ่ม ก็คือแบบนี้นะครับ ที่ผมเปิดให้แสดงให้ดูเมื่อสักครู่ รูปภาพคือยังไงครับ ทุกครั้งที่เรากดเนี่ยเราจะต้องกดบันทึกหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ของเรา รูปภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมขออนุญาตปิดปุ่ม Like ให้ดูนะครับ จะได้เห็นแบบว่าเฉพาะตัวคอนเทนต์ที่แชร์ อ่าก็จะเป็น Facebook Twitter อย่างนี้นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่อง Pop up นะครับ จะมีหน้าตาลักษณะแบบใดนะครับ กล่อง Pop up นะครับ จะเป็นปุ่มเล็กๆ เขียนว่าแชร์ตรงนี้นะฮะ กดแชร์เข้าไป จะขึ้นเป็นปุ่ม Pop up ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะแสดงว่าโอเค มีการแชร์อะไรบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูปภาพนะครับ หรือว่ากล่อง Pop up เนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดในส่วนของรูปภาพนะครับ ที่ใช้แสดงแทนรูปปุ่มนะฮะหรือว่าตัวขนาดของรูปเป็นหน่วยพิกเซลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงและความกว้าง ก็สามารถที่จะกำหนดได้ตามที่ต้องการใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของขั้นสูงคืออะไรนะครับ ตัว Twitter Consumer Key กับ Twitter Consumer Secret เนี่ยก็จะเหมือนกับ Facebook App ไอ ดี เลยนะครับ แต่เป็นบนแพลตฟอร์มของ Twitter นั่นเอง กำหนด Component ที่ใช้งานนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยผมกำหนดไว้นะฮะว่าจะเป็น com content นะฮะ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็หมายถึงว่าเป็นตัวบทความนั่นเอง หากผู้ใช้งานเนี่ยมี component อื่นๆนะครับที่เป็นเนื้อหาของเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถที่จะ add on เพิ่มเข้าไปได้นั่นเองนะครับว่าให้ปุ่มตัว MSocial ของเราเนี่ยใช้งานกับบน component เหล่านั้นด้วยหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับของการแชร์ในปุ่ม MSocial กัน ยกตัวอย่างของเป็น Twitter ก่อนนะครับ เมื่อเรากด Twitter เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่า เขาก็จะ Copy เป็นลิงก์ของเรามาเลยนะครับ ซึ่งกรณีของผมเนี่ยอยู่บน localhost นะครับ หากไปขึ้นบนเว็บไซต์จริงมีโดเมนเนี่ยก็จะเป็นลิงก์ของเราเลยนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการแชร์เนื้อหาของเราออกมาให้ดูแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยก็จะเด้งมาอย่างหน้าแชร์เลย ซึ่งในกรณีตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าอยู่บน localhost นะครับ การแชร์ Facebook เนี่ยจะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ก็อารมณ์เหมือนกับ แต่ก็เหมือนกับ Twitter นะครับหากขึ้นโดเมนแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานตรงส่วนนี้ได้นั่นเอง ไลน์ นะครับ มาดูตรงปุ่ม ไลน์ กัน ไลน์ ก็จะเป็นการแชร์ลงในส่วนของหน้าไทม์ไลน์ของ ไลน์ ของแต่ละผู้ใช้งานที่เราอินไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มคอมเมนต์ได้นั่นเอง ในส่วนสุดท้ายก็คือการคัดลอกลิงก์นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการคัดลอก ยู อาร์ แอล ของเราเนี่ยไปเลยนะครับ แบบนี้นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับตัว Plugin MSocial เนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับลูกเล่นให้กับเว็บไซต์ของเราได้ รวมถึงสามารถที่จะเพิ่มโอกาสการเข้าถึงเว็บไซต์จากผู้อื่นบนแพลตฟอร์มต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับ โดยหากผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับ Component Plugin โมดูลเจ๋งๆเนี่ยอีกมากมายที่สามารถใช้บนระบบ Joomla เนี่ยทางช่อง Mindphp Videoman ของเราเนี่ยก็มีให้เลือกชมเลือกหยิบไปใช้งานกันมากมายนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ MyPHP ก็ขอสวัสดีครับ